สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องไม้กวาดหรือหญ้าขัดมอญ คิดไม่ถึงพบประโยชน์ที่ใครๆก็ต้องชอบ ข้อมูลจากเว็บไซต์บล็อกกาซีนนะคะ หญ้าขัดมอญเป็นพืชล้มรุก สมพุ่มเตี้ยตระกูลเดียวกับชบา ขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ต้องปลูกและดูแลรักษา คนในสังคมเมืองคงไม่คุ้นชื่อ คุ้นต้นไม้ชนิดนี้ หลายคนเห็นเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งที่ต้องกำจัด นอกจากบางคนที่ช่างสังเกตธรรมชาติรอบตัว ก็อาจจะพบว่าหญ้าขัดมอญเป็นไม้พุ่มเตี้ย แต่กิ่งก้านหนาแน่น ใบเล็กเรียวเขียวเข้มนะคะ ยิ่งเวลาออกดอกก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนหวาน พาวพาย รายเรียงอยู่ทั่วทุกซอกใบ ชวนมองไม่น้อย หญ้าขัดมอญก็มีชื่อภาษาไทยว่าขัดมอญ ส่วนชื่อเรียกอื่นๆก็ได้แก่ขัดมอญ หญ้ายุงปัดไม่ไม้เป็นต้นนะคะ นิเวศวิทยาและการแพร่พันธุ์ของหญ้าขัดมอญ พบขึ้นเองตามที่รกร้างและป่าทั่วไปทุกภูมิภาค ชอบที่โล่งแจ้ง ไม่ชอบที่ชื้นแฉะ เจริญเติบโตได้กับดินทุกประเภทเลยนะคะ เป็นไม้พุ่มลำต้นตั้งตรง กิ่งก้านสาขามาก ใบก็จะเป็นใบเรียงเดี่ยวเรียงสลับกัน ขอบใบหยักเป็นฟันเรื่อยนะคะ ปลายใบแหลม ท้องใบมีขนสั้นๆ ดอกก็จะเป็นดอกเดี่ยวออกที่ซอกใบ กลีบดอกจะบาง มีกลีบดอกสีเหลืองอ่อน กลีบเลี้ยงสีเขียวนะคะ ผลก็จะเป็นผลเล็กค่อนข้างเรียบ เมื่อแห้งก็จะแตกที่ปลายประมาณ ห้าถึงแปด ฝานะคะ หญ้าขัดมอญเป็นไม้ล้มรุก มีอายุเพียงปีเดียว เมื่อดอกแก่เมล็ดก็จะร่วง แล้วก็จะยืนต้นตายไปเองเลยนะคะ หญ้าขัดมอญคิดไม่ถึงพบประโยชน์ในครัวเรือนหลายอย่าง ทั้งทางด้านการใช้สอยและสรรพคุณทางสมุนไพร ที่ใครๆก็ต้องชอบ อย่างเช่นคนต่างจังหวัดนิยมนำต้นไม้ชนิดนี้มาทำเป็นไม้กวาด เนื่องจากลำต้นของหญ้าขัดมอญมีกิ่งก้านสาขามาก เหนียวไม่เปราะหัก เหมาะกับการใช้กวาดลานบ้านที่ไม่ต้องการความพิถีพิถันมาก และยังสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง แต่ด้วยความที่เป็นต้นไม้กวาด มีวงจรชีวิตเพียงหนึ่งปี ดังนั้นหากต้องการทำไม้กวาดไว้ใช้งาน ก็ควรทำเผื่อไว้หลายๆอันให้พอใช้จนกว่าจะถึงปีหน้าเลยนะคะ นอกจากประโยชน์ใช้สอยคือทำไม้กวาดแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วย โดยชาวบ้านนิยมใช้เป็นยารักษาโรคได้หลายชนิด สรรพคุณทั่วไปก็คือขับเสมหะ แก้อาเจียน แก้ไข้พิษโลหิต แก้สะอึก แก้ดีพิการ แก้ไข้ตัวร้อน และอิสุกอิสัยหลบใน บางคนนิยมนำเฉพาะรากเลยนะคะ มาต้มน้ำกิน เพื่อรักษาโรคความดันโลหิต ขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ แก้ท้องผูก โดยอาจจะต้มรากเพียงอย่างเดียวรินน้ำกินนะคะ หรือต้มรวมกับรากหญ้าคา ซึ่งหญ้าขัดมอนกับหญ้าคานี้ ถือกันว่าเป็นสมุนไพรที่เกิดมาคู่กันเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับใช้เป็นยาขับปัสสาวะ และลดความดันโลหิต ประโยชน์อื่นๆก็ได้แก่ นำใบมาตำแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำ ทาบริเวณที่เป็นสิว ฝีและตุ่มหนองนะคะ รวมทั้งใช้เป็นยาสมุนไพรขัดผิว ปัจจุบันได้มีผู้นำหญ้าขัดมอนมาสกัดผลิตเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอาง เช่น สบู่ ครีมอาบน้ำ มีสรรพคุณในการประทินผิวให้สดใสนะคะ เมื่อรู้ถึงประโยชน์ของต้นหญ้าขัดมอนกันแล้ว บางคนอาจต้องเปลี่ยนสายตาจากที่เคยมองว่าเป็นวัชพืช ยกระดับขึ้นเป็นพืชสมุนไพร และหากหลังบ้านหรือในสวนของใครที่มีพุ่มไม้ที่ยังรกอยู่ ลองสอดส่องสายตาหาเจ้าต้นไม้กวาดนี้ หรือหญ้าขัดมอนดูบ้างนะคะ ถ้าเห็นแล้วก็ลองถอนติดมือมาสัก สี่ห้า ต้น กะว่ามัดแล้วกำพอเหมาะสำหรับมือคนใช้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วใบมันก็จะร่วงไปเองไม่ต้องเสียเวลาลูดทิ้งนะคะ แล้วก็มัดด้วยเชือกสักสองสามปอกเก็บไว้กวาดลานบ้าน หรือโคนไม้ใหญ่สำหรับไว้เอนหลังนอนเล่นนะคะ แล้วก็หลับไปด้วยความภูมิใจกับไม้กวาดฝีมือเราเองนะคะ ไม่ต้องซื้อหาแถมใช้งานได้นานจนลืมไปเลย ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และไม่ควรนำสมุนไพรมาใช้ด้วยตนเองเพื่อความปลอดภัย ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่า ท่านเคยใช้ไม้กวาดหรือต้นหญ้าขัดมอนกวาดลานบ้านบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปจะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ